สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าโมนาไปทำงานเร็วเนาะ เพราะว่า จะแวะพาปาพาไปดูกิจการส่วนตัวหน่อยนะคะ เนาะ วันนี้ไปทำงานเร็ว อ่า ล็อกกุญแจบ้าน แล้วก็ไปทำงานกันนะคะ กุญแจรถอยู่ใส ไปค่ะ ไปทำงานด้วยกัน รถไปดูกิจการส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวตามป้าโมนาไปเลยเนาะว่ากิจการส่วนตัวของป้าโมนาคืออะไร นะคะ ขับรถไปทำงานค่ะ นะคะ ที่ขนส่งสินค้าเนาะแต่ก็ต้องขับช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนเดินข้ามถนนนะคะเนาะ ป้าโมนาก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะคะ คนเดินเยอะนะคะ คนเดินเยอะมากค่ะ ต้องขับช้าๆเนาะ คือกิจการป้าโมนานะคะ กิจการส่วนตัวเนาะ สองถุง สามถุง สี่ถุงนะคะ สี่ถุงค่ะ พายอดขวดขาย อันนี้คือเจ็ดบาทห้าสิบ ตัว A คือห้าบาทนะคะ ตัว C คือสิบห้าบาท ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยรวยค่ะ เมื่อกี้ป้าโมนาก็พาดูแล้วนะคะ ว่ากิจการป้าโมนากิจการส่วนตัวนะคะ ว่าป้าโมนาทำอะไรเนาะป้าโมนาจะมาหยอดทุกสัปประมาณทุกสัปดาห์นะคะ คือป้าโมนาจะเก็บขวดเก็บกระป๋องมาจากที่ทำงานนะคะ ที่โรงเรียนนะเนาะเวลาเด็กนักเรียนเขากินเขาไม่เก็บขวดกันนะคะ เราก็จะเก็บ ในพื้นที่ของเรานะคะ เราจะไม่สามารถเดินเก็บในพื้นที่ของเพื่อนร่วมงานนะคะ เราเก็บในพื้นที่ของเราแล้วเราก็มาหยอดนะคะ อ่าพอมาหยอดแล้วเราก็ได้คูปองนะคะ พอได้คูปองเราก็ไป แลกเป็นเงินสดได้หรือว่า หรือว่าเราจะซื้ออาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนั้น แห่งนั้นนะคะ แล้วเราก็ แล้วเรา แล้วเราก็เอาคูปองไปคืนคืนอ่าตรงแคชเชียร์ตรงที่อ่าเก็บตังค์เนาะ พอหลังจากนั้น เมื่อกี้ป้าโมนาลองลองใหม่ก็คือป้าโมนาไม่เคยเลยนะคะไม่เคยอ่าไม่เคยที่ว่าจะเอาเงินเข้าบัญชีตัวเอง แต่ครั้งนี้ป้าโมนาลองก็คือ อ่าทุกครั้งป้าโมนาจะรับเงินสดจากแคชเชียร์ครั้งนี้ป้าโมนาลองเอาว่าป้าโมนาซื้ออ่านี่นะคะ ป้าโมนาซื้อซื้อโยเกิร์ตมาหนึ่งเพราะว่าป้าโมนาจะต้องกินเย็นนี้ แล้วที่เหลือเมื่อกี้ป้าโมนาได้ประมาณเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่านะแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดโคนนะคะเมื่อกี้ได้ประมาณแปดสิบเจ็ดโคน แปดสิบเจ็ดโคนป้าโมนาซื้อโยเกิร์ตไปหนึ่งกระปุกรู้สึกว่าจะเก้าโคนมั้ง นะคะประมาณนั้นเนาะป้าโมนาก็เหลือเจ็ดสิบเจ็ด พอเหลือเจ็ดสิบเจ็ดป้าโมนาก็เลยให้เขาเอาเอาเงินเข้าบัญชีนะคะเนาะทันสมัยแล้วเขาก็จะมีสลิปให้เราว่าเอาเงินเข้าบัญชีแล้วนะอะไรเงี้ยโอเคค่ะอันนี้ก็เป็น กิจการส่วนตัวของป้าโมนาต่อสัปดาห์นะคะเนาะก็ได้มีค่าขนมเหมือนบอกตรงๆพูดตรงๆก็คือเก็บขวดขายเก็บกระป๋องขายนั่นแหละนะคะเนาะในที่ทำงานอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรรายได้พิเศษสำหรับป้าโมนานะคะโอเคค่ะได้เงินทุกสัปดาห์นะคะได้เล็กได้น้อย สัปดาห์นี้ได้แปดสิบกว่าก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะคะเนาะก็ประมาณนั้นค่ะรายได้พิเศษ เก็บ กระป๋องขายจากที่ทำงานนะคะโอเคค่ะสัปดาห์นี้ก็ขอให้ทุกคน มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ ส่วนป้าโมนาก็จะไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ อ่า เสียงแจ้วแจ้ว ป้าโมนาคนเดิมนะคะ บ๊ายบาย